เป็นขวานเล่มใหม่นะครับผมน่าจะมีในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้พี่จะมาอัปเดตทางด้านของนี่ครับ ถือธงไทยเลยโอ้โหอย่างเท่นะครับแล้วมีที่สำคัญมีขวานมีดาบนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยด้วยนะครับโอ้โหอย่างอลังการงานสร้างแล้วก็ชุดนี่โอ้โห โคตรสวยโคตรเท่โคตรตึงนะครับบอกเลยนะครับใครอยากดูอัปเดตนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยใครที่ตามมาจาก TikTok ช่องพี่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะกันนะครับผมทีเนี้ยก่อนจะมาดูกันนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟ test นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตนะครับของใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าของเนี่ยยังไม่ 100% นะครับต้องรออัปเดตใหญ่เข้ามาวันอาทิตย์นะครับในวันอาทิตย์ก็คือวันเสาร์เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยแอดมินเขาจะอัปเดตของใหม่ไม่ว่าจะเป็นโค้ดใหม่อะไรต่างๆเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ละกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็คือเกมนี้เนี่ยโอ้โหอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะบอกเลยว่าโคตรดีนะทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูของใหม่ก็จะมีทางด้านของตัวนี้ด้านบนเห็นไหม UI ใหม่นะครับเราสามารถปิดเปิดได้เห็นไหมนี่ครับเราสามารถปิดเปิดได้นะพวก skill พวกAFK พวก VP ตรงนี้นะครับเห็นไหมปิดเปิดได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจ login นะครับนี่ครับภารกิจ login มาใหม่นะครับก็จะมีท่าทางแล้วก็จะมีกล่องอะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเหรียญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็น item นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของดาบตัวนี้นะครับต้องรอดูว่าถ้าอัปเดตใหญ่เข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นตามที่เขาเบอร์สีดำไว้หรือเปล่านะต้องรอดูนะแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นพวกเหรียญต่างๆนะครับเวลาเรา login นะครับก็จะเป็น รางวัล login ซะส่วนใหญ่เนาะนะครับในส่วนตรงนี้ นะครับตามมาด้วยเดี๋ยวพี่ขออัปเดตทางด้านของการซื้อ Robux ก่อนว่ายังใช้ได้0 Robux หรือเปล่านะครับในเซิร์ฟ test อ่ะตอนนี้เขาอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็คือไม่เป็น0 Robux เรียบไม่เป็น0 Robux แล้วนะครับในส่วนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่อัปเดตก่อนนะอย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไร นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะอัปเดตเป็น skill Phantom นะครับเลเวลที่2นะตอนนี้พี่อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอัปเดตตั้งแต่ตอนที่เป็น0 Robux อ่ะพี่อัปเดตโอ้โหออกโคตรยาก ยากกว่า skill มุเกนอีกนะเวลาสุ่มอ่ะโอ้โหแล้ว ไม่อยากนึกตอนเปิดเซิร์ฟจริงเลยจะอัปเดตยากแค่ไหนนะครับนี่ครับเห็นไหมอันนี้ Phantom level 1นะมา Phantom level 2ก็จะเป็นขวามือนะครับเราต้องเก็บเหรียญม่วงนะครับตัว M ตรงนี้นะครับให้ได้นะครับแล้วก็เอามาอัปเกรดนั่นเองนะครับประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมนี่ครับโอ้โห NPC ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม Thailand Rewards มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาเข้ามาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับเดี๋ยว ใครที่สนใจไก่เบสบอลดาบเขียวดาบแรนะครับผมดาบไฟต่างๆนะครับผมที่หาซื้อในเกมไม่ได้แล้วในเว็บนี้เขามีขายครับตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลชช็อปไปที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเขามีขายในเว็บนะครับผมย้ำว่าดาบเขียวดาบไฟนะนี่จุๆไว้เลยตอนนี้เหลือ5 ID ดาบเขียว3 ID ดาบไฟ2 ID สุดท้ายนะครับรีบเลยรีบเลยเฮ้ยราคาลดเฉย195 บาทอันนี้เฮ้ยแอดมินเขาใส่ผิดหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับรีบมากดซื้อเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับหาซื้อในเว็บไม่มีแล้วนะครับเอ้ยหาซื้อในเกมไม่มีแล้วแต่ในเว็บมีขายครับหรือว่าจะเป็นดาบแดงดาบไฟเล่มนี้นะครับผมนี่ครับเหลืออยู่3 ID หลักๆเลย skill ดาบก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือว่าใครที่สนใจนะครับไก่ตัน Blox Fruits ก็มีเหมือนกันเริ่มต้นที่49 บาทตอนนี้เหลือ300กว่า ID โอ้โหราคาก็ถูกและที่สำคัญเลเวลตันครับ2550นะครับลุ้นดาบคู่โอเด้งโอ้โหตึงๆครับไก่ตันลดราคาครับแล้วก็จะมีไก่ตันการันตี6หมัดนะครับ7หมัดก็ยังมีนะครับหรือว่าจะเป็นผลช้างในกล่องผลเสียงในตัวผลเสือในตัวผลช้างถาวรก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ครับเผ่า V4 ซุมเผ่านะครับหรือว่าจะเป็นผลเสือในกล่องดาบคู่โอเด้งมีหมดนะครับหรือว่าจะเป็นเผ่า V4 tier 1 tier 10มีหมดครบเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นเผ่ามิงเลเวลตันนะครับเผ่าไซบอกเผ่าสกายเปียนะครับเผ่ามนุษย์นะครับหรือว่าจะเป็นเผ่าไซบอกตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยใครที่สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยหรือว่าใครเป็นสายฟรีนี่ครับแจกฟรีผลช้างถาวรแจกฟรีไก่ตัน7หมัดหรือว่าไก่ตัน0 บาทถ้าอยากได้ไหนกดเข้าไปในรูปนั้นได้เลยนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะก็จะประมาณนี้เลยลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเรามาดูทางด้านของอีเวนต์ใหม่กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นดาบแบบไหนขวานแบบไหนเราเดินเข้าไปเลยปุ๊บนะครับย้ำว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับผมแล้วก็ดาบ2อันนี้นะไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับก่อนจะอัปเดตใหญ่เนาะก็คือวันอาทิตย์นะครับต้องรอดูนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเปลี่ยนดาบก็ได้นะครับต้องรอดูแต่ว่าวันนี้เนี่ย ตอนแรกมันเป็นดาบสีส้มเนาะดาบไฟเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตมาเป็นขวานแดงนะครับแล้วก็จะมีดาบสีแดงเล่มนี้โอ้โหอย่างเท่ว่ะอันนี้เป็นดาบใหม่เลยนะครับเป็นขวานเล่มใหม่นะครับผมน่าจะมีในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะอันนี้พี่เดานะครับผมน่าจะมีในเซิร์ฟไทยเท่านั้นเพราะว่ามันขึ้นไทยแลนด์ตรงนี้เห็นไหมนี่ไทยแลนด์เห็นไหมแล้วก็จะมีธงชาติไทยนะครับโอ้โหอย่างแจ่มอ่ะดูดิธงชาติไทยแบบนี้โอ้โหแล้วชุดแบบ ยุคแบบ สมัยก่อนน่ะโคตรเท่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยแล้วก็ในการสุ่มนะครับก็คือจะมี1 spin 99 Robux แล้วก็ใช้10 spin ลดจาก799 Robux เหลือ399 Robux นะครับบอกเลยว่าต้องเดี๋ยวพี่ดูเปอร์เซ็นต์การออกก่อนนะมีบอกหรือเปล่าโอ้โห 0.5% โหสุดนะครับผมขวาน 0.5% แล้วก็ดาบ 0.5% เหมือนกันท่าทาง 5% นะครับแล้วก็ถ้า ขึ้นไม้กวาด 5% แล้วก็พวกกล่องอื่นๆก็ 5% เหมือนกันนะครับแล้วก็พวกกล่องดำกล่องน้ำเงินเนี่ย กล่องดำนะครับ 10% กล่องน้ำเงิน 20% แล้วก็เหรียญคอยอีก 30% โอ้โห 0.5% นะครับน้องๆสุดไม่สุดครับออกโคตรยากพี่บอกเลยแล้วก็ราคาโอ้โหราคาโคตรดูด Robux อะเองดูดิ10 spin 399 Robux โอ้โหโคตรตึงโคตรสุดนะครับบอกเลยกิจกรรมนี้บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับก็ต้องรอดูนะเพราะว่ามันเป็น อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในเซิร์ฟไทยหรือเปล่าหรือว่าต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันนะต้องรอดูนะในตรงนี้นะครับโอ้อย่างชอบเลยว่ะ NPC ประเทศไทยด้วย อย่างเท่ใครชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยละกันนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่อยากได้ไก่เบสบอลก็ตามที่พี่บอกไปเลยนะครับเข้าเว็บเลสช็อปไปเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งดาบเขียวมีทั้งดาบไฟนะครับโอ้โหแล้วที่สำคัญมันเป็นถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันเป็นแพ็ค799แล้วก็ดาบแดงเนี่ยจะเป็นแพ็ค299เนาะที่มีมานานละนะครับตอนนี้มันเป็นดาบ rare ไปแล้วนะก็คือไม่มีขายในตัวเกมนะครับนอกจากคนที่ซื้อไปแล้วเขาจะมาขายนั่นเองนะครับแต่ว่าในเว็บเลสช็อปเนี่ยเขามีขายแล้วก็ซื้อปุ๊บได้รหัสเลยการันตีตามปกเลยนะครับการันตีดาบเขียวดาบไฟเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอแถมในการสุ่มโอ้โห210ครับฟรี 210 ครั้งครับ แต่ก็อย่างว่าในเซิร์ฟ test นะครับก็คือถ้าเราได้อะไรไปแล้วเนี่ยแบบเงินพี่1.3 ล้านอย่างเงี้ยเห็นนะก็คือถ้าเข้าเซิร์ฟปกติเนี่ยจะไม่มีนะ <laughs> จะไม่มีตรงนี้นะครับก็คือจะมีเฉพาะในเซิร์ฟ test เท่านั้นนะส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟ test เนี่ยพี่สอนไว้ ในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สอนไว้ในช่องเรียบร้อยสามารถเข้าไปดูได้นะครับสอนแบบละเอียดเลยนะครับแบบดูปุ๊บเข้าได้เลยนะครับเข้าได้ 100% นะครับเดี๋ยวขอสุ่มทางด้านของนี่ดีกว่า skin ระเบิดมา โอ้โหไม่ได้อะไรเลย <laughs> สุ่มขำๆไปครับสุ่มขำๆไป อ่ะประมาณนี้ <laughs> น้ำจิ้มแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อุ๊ยนี่ไงอีกอย่างหนึ่งนะครับ live event เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับต้องรอดูนะตรงนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับพรุ่งนี้พี่ว่าน่าจะอัปเดตเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าอัปเดตเพิ่มยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้ละกันนะครับแต่ว่าวันนี้ที่หลักๆก็คือจะมีทางด้านของNPC Thailand Reward นะครับผมที่โผล่ออกมานะครับก็ต้องรอดูว่าจะเปลี่ยนแปลงดาบหรือเปล่าเปลี่ยนแปลงขวานหรือเปล่าเนาะต้องดูกันไปเรื่อยๆในส่วนเซิร์ฟ test เนาะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวพี่จะรีบลงอัปเดตใน TikTok แล้วก็ใน YouTube เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ